นายสุรพงษ์ปิยโชติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวสริยาบุญมาก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรี พลเอก ชินวัฒน์แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี ดรกิรดาลำโครัตน์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ดรอำนาจสุนทรธรรม อุปนายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย และสหพันธ์รุ่งโรจน์พาณิชย์ ผู้แทนหอการค้าจังหวัด ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม มา Run ด้วย กาญ สองพันยี่สิบสอง ณ ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และส่งเสริมการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬาสร้างกระแสให้นักกีฬา และนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลาย โดยกิจกรรมได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าชุมชน และการออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหารจากร้านค้าที่มีชื่อเสียงภายในจังหวัด มีจุดถ่ายภาพซึ่งเป็นไฮไลท์ของงาน และบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควพร้อมทั้งมีโชว์พิเศษ และการแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียงที่จะมาสร้างความบันเทิงภายในงาน และในส่วนของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการจัดกิจกรรมวิ่งในรูป Night Run เพื่อชมสีสันรอบเมืองในยามค่ำคืน โดยได้มีการแข่งขันเป็น สาม ระยะคือ fun run ห้า กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สำหรับการจัดงานครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีมีความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะจัดให้เป็นงานวิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักวิ่งและนักท่องเที่ยว